มากล้วยเลยเนาะใส่นำกัน มันๆ ทุกคน ลังที่สาม สามโต โอ้ ใหญ่เติบ ตัวผู้เนาะ กล้วยเนาะทุกคน เอากล้วยใส่ เสียดาย เสียดาย หมดกินหมด ดู โอ้ แข็งโพด มักมีงู มีอันที่หายหลายอย่าง ว้าว โย
โอ้โห โอ้ เขียด แม่นน่ะ
อันตรายเนาะทุกคน
ย้านกะปอมเนาะอันนี้เนาะ
ซื้อเนาะ บ่ต้องมาซอกเองเนาะ
มาป่าตลอดเนาะ ย้านเขียดมาอันนี้ โอ้ หน่อ หน่อ โอ้ ดวงใหญ่เติบ จังหวะนี้เนาะ จังหวะนี้กำลังงัด กำลังแทง งัด เรียบร้อย
อันตรายเด้อ หมาป่านะ
คือกับคนที่เจ้าล้มอยู่เนาะ มีไผต่อไผอยู่ยังบ่ฮู้เนาะ อันตรายเนาะในนี้ เออ
แบบนี้แล้วเฮาจึงกลับ เออ เอาเหยียบน้ำทุกคน แล้วเฮาจึงกลับไปป้องเนาะ อันนี้เนาะ โยนทิ้งไปก่อน
ดวงใหญ่ขนาดเนาะ
อันนี้มันแบบมัน
เป็นหน่อแล้วแม่นบ่
แม่น
แววแววแวว บ่มีเสียงละเฮ็ดเอาเนาะอันนี้เนาะ
เออ
เจ็บบ่
บ่ บ่ปฏิเสธ
คนที่เข้าอันบ่อันตอบแชทเจ้านะ เจ็บบ่
เจ็บ
เขาอ่อนแล้วบ่ตอบนะ
เออ อ๋อ อยู่หน้ากันยังหลายเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเฮาเอาแต่สองดวงนี่แล้วก็พอแล้ว บ่เอาหลาย เพราะว่าเฮาเป็นคนกินน้อยเด้ ดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็พบกับพวกเฮาอีกเช่นเคยเนาะ สามอ้ายน้องบ้านป่า เดี๋ยวมื้อนี้พวกเฮาสิพาทุกคนไปยามกับดัก กับดักตัวหนู แม่นกับดักตูด เออ ไปยามกับดักตัวหนูเนาะ ແລ້ວເຮົາມາລຸ້ນກັນເລີຍເນາະວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່. ດຽວຊິພາໄປລຸ້ນເນາະ. ໂອເຄ ໄປກັນເລີຍທຸກຄົນ ມາລຸ້ນລ່າງທີສາມກັນ. ໂອ້ ລຽບຮ້ອຍ. ອັນນີ້ມັນຕົ້ນເນາະ ເອົາມັນຕົ້ນເດ້ ເຮົາເອົາອັນໝາກກ້ວຍເດ້ເນາະ ໃສ່ນຳກັນ. ມັນໆ ທຸກຄົນ ລ່າງທີສາມ ສາມໂຕ. ວ້າວ ສຸດຍອດ. ໂອເຄ ໄປລ່າງທີສີ່ກັນເລີຍທຸກຄົນ. ດຽວນີ້ຮອດແລ້ວ ລ່າງທີໜຶ່ງ ເອົາກັບໃຫ້. ໂອ້ ໂອ້ ທຸກຄົນ ໂອ້ ໃຫຍ່ເຕີບ ຕົວຜູ້ເນາະ. ກ້ວຍເນາະທຸກຄົນ ເອົາກ້ວຍໃສ່. ໂອເຄ ໄປລຸ້ນລ່າງຕໍ່ໄປກັນເລີຍ ລ່າງທີສອງ. ທຸກຄົນ ລຸ້ນລ່າງທີສີ່ກັນເລີຍ. ໂອ້ ໝຸ່ນໝົດ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ເສຍດາຍ ເສຍດາຍ ໝົດກິນໝົດ. ດູ ມາລ່າງທີສອງກັນ. ໂອ້ ກັບໃຫ້ແມ່ນແລ້ວ ຖືກແລ້ວ. ໂອ້ ຕົວນ້ອຍ.
คนมาลุ้นร่างที่6กัน ว่ามันจะวัดสมโจยระเนียงบ่ โอ้ บ่ถึก <laughs> โอเคร่างต่อไปกันเลย สบายดีเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้เราก็ ยามกลับเป็นที่สิ้นสุดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวนี้ผลงานของเราก็น่าจะมีประมาณนี้ แล้วก็อย่างอีกตัวหนึ่งเนาะคือนก เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งเนาะ